เอ็นดูแล้วก็เมตตาเด็กคนนี้นะครับ ไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่ปีนะครับ ผมก็ยังเห็นทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ผมประกวดจบซีซั่น2นะครับ ก็ค่อยๆเริ่มสร้างบ้าน F Family ขึ้นมานะครับ ก็ค่อยๆมีคนได้ยินนะ <laughs> ก็ค่อยๆมีคนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับผม จนผมกลับไปสู้ที่ซีซั่น5นะครับ ผมเองก็ไม่เสียใจเลยครับ ผมดีใจด้วยซ้ำที่ผมได้กลับไปแก้ไขนะครับ ซึ่งผมย้อนกลับดูตัวเองแล้วผมไม่รู้สึกเลยว่าติดค้างหรือว่าแบบทำไมเราถึงแบบทำไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย เพราะว่าในผลงานทุกเพลงในซีซั่น5ผมรู้สึกแล้วว่าผมทำเต็มที่แล้วจริง ๆ แต่ด้วยความที่ผู้แข่งขันในซีซั่น5เนี่ยคือแต่ละท่านก็คือเก่งกันมากนะครับผม ก็เต็มที่แล้วก็ดีใจมากๆแล้ว ก็ถือว่าผมเป็น 6 คนสุดท้าย 2 ซีซั่นละกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูผมนะครับ ยังไงก็หวังว่าวันเกิดแบบนี้นะครับ จะจัดขึ้นทุกๆปีนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาให้กำลังใจผมนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็สุดท้ายฝากไว้ครับ ก่อนที่จะจากกัน ก่อนที่จะแยกจากกันในวันนี้นะครับผมเองก็จะได้รับปริญญาโทนะครับผมที่จุฬานะครับผมวันที่ 6 ตุลานะครับ ผมรับรอบบ่ายนะฮะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ถ้าใครว่างก็ไปเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ วันที่ 6 ตุลานะครับผมครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณครับผม ถ่ายรูปข้างนอกใช่ไหมครับ?